พวกเองกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องร้านนี้เลย ddeedshop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ขายไก่เงิน ไก่เมล็ด ไก่ผล และรับฟาร์ม AFK มีบริการกด game pass และบริการเติม Robux ด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาปลูกเจ้าต้น Maple Apple ให้ใหญ่ที่สุด และทำให้ติดสถานะที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงทั้งหมดภายในเกมและ mutation ที่สามารถ craft ได้ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะ โอเค เรากลับมาแล้วนะครับ นี่กับต้น Maple Apple เรียกว่าต้นเมเปิลละกันเนาะถ้าเราออกเสียง Apple Maple Maple Apple เนี่ยมันจะดูงงนะครับเมเปิลเราเนี่ยตอนนี้ก็คือผมมีเม็ดเดียวนะครับไม่ได้ถือโชว์ก็คือปลูกแล้วก็อันนี้ไม่ได้ทำนะครับอันนี้แค่ปลูกประดับต้นคลิปเฉยๆนะครับเดี๋ยวเก็บแป๊บนึงนะมาเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันใหญ่เลยนะครับคือรอบนี้นี่ผมจะใช้ Moon Cat นะครับเพราะว่าใช้เม่นหรือว่าใช้ toucan เนี่ยมันจะไม่ค่อย work นะครับมาเดี๋ยวเราจะปล่อยแมวไปเลยนะครับ7ตัวนะ2 3 4 5 6 7โอเค หลังจากนั้นนะครับผมจะว่าผมจะรีบเก็บทำไมวะชิบหายแล้วผมต้องให้กบมันทำให้มันโตก่อนนะทีนึงมาเดี๋ยวผมจะปัก master ไว้แถวๆตรงที่มีความเป็นไปได้ที่แมวจะมานอนก็คือตรงนี้นะปึ๊บไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมนั้นจะย้าย Maple Apple นะมาไว้แถวๆตรงที่มันมี master sprinkler นะครับแล้วเราก็ดูนะครับว่าแมวเราเหลือกี่นาทีเดี๋ยวสักประมาณ20วิผมจะทำการปล่อยกบนะครับเพื่อให้ไม่ใช่ดิต้องประมาณกี่วิวะ10วิแล้วกันเนาะแมว cooldown เหลือสัก10วิผมจะเริ่มปล่อยกบนะครับโอเคปล่อยกบลงไปเลยแล้วจากนั้นก็ทำการดูนะครับว่าแมวมันจะไปนอนในที่ตรงไหนนะครับแล้วผมจะได้ปักสปริงเกอร์ใกล้ๆตรงนั้นแต่อยากให้มันมานอนตรงที่มันมีแพนเค้กมากเฮ้ยมานอนตรงนี้2ตัวปะ2ตัวใช่ไหมโหแต่วงมันไม่โดนทุกคนวงมันไม่โดนกูพลาดเฮ้ยแต่ตรงนี้มันมี2ตัวโอ้โหตรงนี้มองไม่เห็นกบมันบังทุกคนคือวงมันก็โอ้วงสปริงเกอร์ไม่ถึงด้วยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเรายังมีหลาย take เรายังมีหลาย take เก็บกบไปก่อนมาเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเหลือสัก10วิสัก9วิค่อยปล่อย9ปุ๊บปล่อยเลยแล้วจากนั้นก็ ถือ อันนี้เก็บนี่ก่อนเก็บกบมันตัวใหญ่อะทุกคนมันบังอะเอาไมเปิลมาเราจังหวะแมวนอน เราจังหวะแมวนอน ปัดสปริงเกอร์ ปึ๊บกบกบ กบมานี่กบ เฮ้ยกบเอ้ยอย่าบอกนะว่าแมวจะตื่นก่อนอย่าบอกนะว่าแมวจะตื่นก่อนระหว่างกบกับแมวใครจะร้องใครจะนอนใครจะตื่นระหว่างกบกับแมวระหว่างแมวกับกบกบเหรอ โอ้โหมันไม่ร้องทุกคนมันไม่ร้องนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในคือต้นมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวกบนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแมวเตรียมนอนแมวเตรียมนอนปึ๊บปล่อยกบรอจังหวะแมวนอนก็ค่อยเก็บ รึบเก็บหาจังหวะที่แมวนอนแมวนอนตรงนี้หนึ่งตัวโอ้โหทำไมมันนอนกระจายกันอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยแมวโอ้นอนกระจายกันเกินกบร้อง โอ้ เอ๊ะ อุ้ยใหญ่ไหมมันใหญ่ปะ มันถือว่าใหญ่ไหมทุกคน มันใหญ่อยู่นะ แต่ผมคิดว่ามันยังใหญ่ไม่สุดนะครับ เพราะมันเป็นแค่แมวตัวเดียวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีตอนที่ผมได้อันใหญ่เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ
2,000 years later.
โว้มันใหญ่ไหมทุกคน มันน่าจะใหญ่อยู่นะ โอ้โหตัวนี้แมวนอน3ตัวเลยเหรอ ผมพอใจที่ขนาดเท่านี้นะครับ เพราะว่าแมวนี่มันกว่าจะนอนกระจุกกระจุกกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะนานนะครับ เก็บให้หมดเลย โอเค เราได้ลูกใหญ่มาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ ขยับมันนิดนึงนะ ขยับมันนิดนึง เพราะว่ามันมองไม่ชัดเท่าไหร่ โซนนี้เลยละกันเนาะ ปึ๊บเขาให้ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ลูกใหญ่ลูกนี้เลยนะ นี่ลูกขวานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บลูกอื่นนะ โดยการที่ว่าผมจะทำการล็อกอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใช้กบ เอากบมาอีกรอบหนึ่งก่อน โอเค วางกบไปนะครับ แล้วก็มาเก็บพวกเล็กๆไปก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้ย อันนี้ลูกลองลงมานี่40 กว่าโลเลยนะ 40 โล 29 โล 36 โล เดี๋ยวช่างมันเล็กๆนะ เล็ก นี่ให้กบมันทำให้มีลูกเล็กงอกออกมา นี่เลย เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำให้ติด rainbow กันเลยนะครับ โดยการที่ว่าผมนะจะปล่อย Queen Bee 1ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย Butterfly แม่เขาให้ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แล้วก็จะทำการใช้ mutation นะครับ ฉีดให้มันติด 5 สถานะก่อนนะ จะมีอันแรกเลยก็จะเป็น Cloud Touch Honey Glaze Burn Wet ละกัน ฉีดไป โอเค 4 สถานะนะครับ แล้วก็รอให้ Butterfly หรือว่า Queen Bee ไปลด skill ไป reset skill ให้ Butterfly ละกันเนาะตอนนี้ Queen Bee เราจะ cooldown เสร็จแล้วนะครับ เป็น cooldown reset skill ให้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะมา มันจะ reset ให้ Butterfly เรา แล้ว Butterfly เราก็จะบินไปเกาะที่อันใหญ่ แล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็น Honey Glaze ไม่ใช่เป็น rainbow อ้าวโอเค เปลี่ยนแล้ว มันแปลกๆวะทำไมมันรู้สึกเหมือนมันไม่ rainbow เลยไอ้บนๆนี้มันยังส้มอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะทำให้มันเริ่มติดสถานะของสัตว์ทั้งหมดในตัวผมเลยหรือว่าในเกมนะครับมา mutation แรกที่ผมจะทำก็คือ Wet ไม่ใช่ Wet นั่นก็คือ Bloodlust นั่นเองนะครับ ก็คือใช้กระป่านะ ผมจะปล่อยไปทั้งหมด 4 ตัวเลย 1 2 3 4 แล้วก็ปล่อยนี่ด้วยนะครับ เต่าทะเลนะครับ เพื่อให้ติด Wet นะนี่ป้าบป้าบป้าบโอเค เดี๋ยวเราจะมารอให้ อันยะทำไมมันโดนล็อกวะ ใครไปล็อกไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะรอให้เมเปิลติด Wet นะครับ พอติด Wet เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมารอลุ้นให้มันติด Bloodlust เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือเต่าเรากำลังจะ cooldown ใกล้เสร็จ โอเค เต่าเราจะกระโดดแล้วนะครับ ถ้าเต่ากระโดดเมื่อไหร่นี่จะมีผลไม้ติดเปียกนะครับ นี่มาโดดสักตัวหนึ่งโชว์หน่อย รอบนี้เองได้ออกกล้องแล้วมาโดดแล้วก็โดดแล้วก็โดดอันไหนติด Wet วะโอ้อันนู้นอันเล็กอันเล็กติด Wet เอาแล้วไม่ติดให้อันนี้เลยเหรอไอ้โดดโดยทีนึง ฮึบ โอเค ติดแล้วใช่ไหมโอเค ติด Wet แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเต่านะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้ว เดี๋ยวผมจะปล่อยปลาหมึกนะครับ เพื่อไปช่วย copy skill ของกัปปะนะ มาดูครับว่ากัปปะตัวแรกเราจะทำให้ติด Bloodlust เลยหรือเปล่ามา cooldown เสร็จแล้วนะครับ1วิแล้วก็เต้น มันทำอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ย ไหน bloodlist อะโอเค ตอนนี้ก็คือมี bloodlist ติดมาที่ Maple เราแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ลูกใหญ่นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวรอย้ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยสัตว์ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนกแก้วนะครับ ที่ติดสถานะ corrupt แล้วก็อีกตัวหนึ่งติดสถานะ tranquil นะครับผมเอานกกระยางออกนะครับ แล้วใช้เป็นนกแก้วแทนนะ เพราะว่านกกระยางเนี่ยนกกระยางกับนกกระเรียนวะนกกระเรียนนะครับ เพราะว่านกกระเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้สถานะ tranquil ยากนะครับ ผมเลยใช้นกแก้วที่มี tranquil กับนกแก้วที่มี corrupt นี่มันจะติดง่ายกว่านะ แล้วก็จะปล่อยไก่ซอมบี้ด้วยนะครับ แล้วก็ disco bee แล้วก็จะเป็นไก่นี้นะครับ ผมได้ทำการใช้ pet shard นะครับที่เป็น fry หรือว่าเป็นสถานะทอดยัดใส่ไก่ทอดอีกทีหนึ่งนะครับก็กลายเป็น double ไก่ทอดนะเป็นไก่ทอดที่โดนทอดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอ้เละเลยนะ แต่ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย2ตัวนะครับ นี่เราจะได้สถานะไม่กี่สถานะว่าจะมี disco zombie fry burn fry corrupt tranquil โอ้โหเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมจะทำการรอให้มันติดให้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้นะ
The next day.
โอเคเรากลับมาต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมีสถานะต่างๆนานาติดอยู่ที่ Apple ไม่ใช่ Apple Maple เราแล้วนะครับ ก็มันก็กระจัดกระจายกันไปมั่วตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไร โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องย้ายมันไปอยู่ในผลเดียอยู่แล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็คือมีทุกตัวแล้วนะครับ ยกเว้น burn กับ fry นะครับก็คือสถานะทอดกับสถานะไหม้นะครับ มันยังไม่มีเนาะแต่ทุกตัวเนี่ยมีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเก็บนกฮูกทอดเอาไว้นะครับ แล้วก็เก็บตัวที่เหลือเลยนะ เดี๋ยวผมน่าจะปล่อยสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นนี่เลย Junk Bot นะครับหุ่นยนต์นะครับที่มีสถานะ aromatic ด้วยนะครับ นี่ปล่อยไปเลยนะครับ3ตัว แล้วก็หมีนะครับ ให้ติด Horny Gate แล้วก็ ไดโนเสาร์สีฟ้า อุ้ยโอเค ติดสถานะทอดพอดีเลยสำหรับไก่นะครับ แล้วก็ มันยังไม่ติด burn นะครับงั้นรอให้มันติด burn ก่อนนะแล้วก็วางอะไรต่อดีวะ แล้วก็จะวางเป็นคิซึเนะดำนะครับ นี่ปล่อยไปเลยอะเต็มแล้วอ่ะอ๋อโอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้วางตอนท้าย ตอนนี้นะครับในส่วนก็จะมีหุ่นยนต์ไก่ทอดหมีผึ้งไดโนเสาร์แล้วก็สล็อตนะครับ มาเดี๋ยวเรามารอให้ไอ้พวกนี้นี่ติดสถานะ หรือว่าทำให้ติด mutation ที่ผลไม้นี้ให้หมดเลยนะ ติดไหมโอเคก็คือตอนนี้เรามี Winstuck เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเก็บเจ้าไดโนเสาร์สีฟ้านี้ไปนะครับแล้วเราก็จะปล่อยเป็นคิซึเนะสีดำใช่เราปล่อยคิซึเนะสีดำไปนะครับแล้วก็ คือตอนนี้มันติด burn แล้วใช่ไหม ใช่ลืมดูว่ามันก็ติด burn ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการเก็บไก่นะโอเคเดี๋ยวตัวสุดท้ายที่ผมจะปล่อยนะครับก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับนี่หรือว่ากุ้งทอดกุ้งย่างนะครับเพื่อให้ติดสถานะ Mountain นะครับหรือว่าถ้าเราดวงดีนี่เราจะได้สถานะ Meteoric นะโอเคก็คือตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะปล่อยสัตว์เลี้ยงที่ทำ mutation ได้ทั้งหมดแล้วนะครับน่าจะทั้งหมดแล้วแหละนะครับโอเคเดี๋ยวที่เหลือก็คือรอมันทำปฏิกิริยา ทำปฏิกิริยาอะไรอ่ะก็คือทำให้มันเขาเรียกว่าย้ายไม่ใช่ย้ายทำให้มันติดไปที่ผลไม้เรานะครับแล้วเราจะมาย้ายเดี๋ยวเราจะมาย้ายสถานะจากผลเล็กๆนี่เป็นผลใหญ่ทีเดียวเลยนะครับโอเคเรากลับมาแล้วนะครับนี่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็มีสถานะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะถ้าจากผลใหญ่นะครับจะมีผมก็ลืมแล้วแหละนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ดูคร่าวๆแล้วนี่ตรงนี้จะมี sunrise เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มี meatball นะครับแล้วก็พอเลื่อนไปข้างบนนิดนึงจะมีฮาร์โมเนชากะนะครับแล้วก็มีสปาเกตตี้ด้วยนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสปาเกตตี้มาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมบอกที่หลังนะแล้วอีกอันหนึ่งก็จะมีซุปนะมีซุปเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ clay อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วโอเคนะครับแล้วเราจะต้องเก็บอะไรบ้างเอ่ยน่าจะต้องเก็บคิสเนะดำสล็อตเชฟหมีผึ้งแค่นี้นะครับแต่ว่าสถานะน้ำมันยังไม่ติดเลยนะครับทำไมผมจะทำงานได้ช้าซะเหลือเกินนะมันไม่ติดสักทีนะครับผมรอมานานละมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะทำสถานะต่อไปเลยนะครับซึ่งสถานะนี้มีชื่อว่า static นะครับผมจะต้องล็อกไอ้ผลไม้พวกนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไรจูมันไปกินนะนี่เราจะทำการเอาไรจูมันมานะโอเคจากนั้นนะครับผมก็จะทำการวางไรจูไปก่อนนะ1ตัวแล้วก็เสกแครอทมานะครับวางไป1อันแล้วก็ทำการใช้น้ำลดไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ mutation นะครับสายฟ้าฉีดไปเลยนะครับเพื่อให้ไรจูมันมากินเจ้าแครอทสายฟ้านี้แล้วก็แพร่ไปที่อันพวกนี้นะครับ เราเช็คก่อนนะครับว่าเราล็อกหมดแล้วเอาล็อกแล้วล็อกแล้วแล้วก็ล็อกแล้วโอเคนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้ไรจูนั้นไปกินอะไรมั่วซั่วนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าสถานะสปาเกตตี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับมันมาจากเจ้าสล็อตนั่นเองนะครับความสามารถของสล็อตนะครับมันบอกว่าทุกๆ3นาทีนะครับสล็อตนี้มันจะไปที่ผลไม้ชนิดนั้นนะครับแล้วจะทำการทำให้ติด mutation ทั้งหมดเนี่ยในตัวมันจะมีอยู่3 mutation นะครับก็จะเป็น mutation พาสต้าซุปแล้วก็ meatball นะครับซึ่งถ้ามันทำให้3สถานะนี้มันมารวมอยู่ในผลเดียวกันมันจะทำให้เกิดสถานะสปาเกตตี้นะครับมันเหมือนกับว่าเจ้านี้มันทำให้ติดสถานะต่างๆเหมือนแบบว่าเป็นของกินนะครับแล้วพอเอามารวมกันมันก็กลายเป็น1เมนูนะมันก็ทำให้เกิดเป็นสถานะสปาเกตตี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่อีกหนึ่ง mutation นะครับที่มันบางคนก็ยังไม่รู้นะครับหรือว่าไม่รู้จะเอามาจากไหนก็คือเอามาจากเจ้าตัวนี้เลยนะก็คือเราต้องทำให้1ผลไม้เนี่ยติดทั้งหมด3 mutation ของสล็อตเลยนะเฮ้ยไม่ได้ดิทุกคนผมต้องเก็บแครอทสายฟ้าก่อนนะครับถ้าผมไม่เก็บนี่ไอ้พวกน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับสถานะน้ำมันหรือว่าอะโมติกหรือแอนิโมติกนะครับมันจะมาติดที่แครอทนี้นะเพราะฉะนั้นผมต้องทำการเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปลูกตอนที่ มันติดเลยแล้วกันเนาะหรือว่า ไอ้พวกนี้ทำงานไปแล้วนะไม่งั้นมันจะแย่งสถานะกันนะครับ โอเคเดี๋ยวโอ้โหเสีย mutation เล่นๆไปอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมไปครับ ใหม่ได้โอเคครับตอนนี้หุ่นยนต์3ตัวเราจะเริ่มทำงานแล้วนะครับมาดูซิว่าจะติดสถานะน้ำมันหรือเปล่านะโอเคมาตัวไหนตัวไหนตัวไหนโอ้ยตัวไหนวะอย่าบอกนะว่าตัวที่อยู่ข้างใน โอ้โห fail ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีกต้อง2ตัวนะครับ3 2 1ตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปึ๊บ โอ้โห fail อีกแล้ว มันติดยากจังวะ2 1วะทำให้ติดหน่อยเถอะขอร้องละทำให้ติดหน่อย ฮึบ โอ้โห fail มาแล้วนะครับไลจูเราใกล้จะมาหม่ำเจ้าแครอทน้อยเราแล้วนะครับมา3 2 1วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็แง้มไปแล้วก็ทำการพ่นไป โอ้ติดหมดเลยตอนนี้ทั้งต้นติดหมดเลยนะครับโอเคหมดประโยชน์แล้วหุ่นยนต์รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับมาดูซิว่ารอบนี้จะติดหรือเปล่าขอให้ติดเถิดนะครับขี้เกียจรอนานละไหนตัวไหนไหนเอ้ยเอาวะเอาวะ โอ้โห fail แต่ไม่เป็นไรแต่เราได้อันนี้มาแล้วนะครับนี่ meteoric นะครับได้จากกุ้งด้วยไม่น่าเชื่อว่าเราแค่ปล่อยกุ้งตัวเดียวมันก็ให้เราแล้วโอเคขอบใจมากเก็บไป เลยโอเคเก็บไปนะครับเหลือแค่หุ่นยนต์แล้วนะครับตอนนี้เอ้ยอีกตัวนึงติดไหมติดเลยไหม เป็นของแถมโอเค นี่เราได้มาแล้วนะครับสถานะ oil โอเคเราได้มาหมดแล้วแต่ว่าเรายังเหลืออีกสถานะหนึ่งนะครับนั่นก็คือสถานะที่มีชื่อว่า aromatic นะครับซึ่งผมใช้ไอเนี้ยฝังใส่มันแหละก็เพื่อให้มันติดเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันไม่ยอมติดเลยนะครับ cooldown ก็นานแถมไม่ติดให้ด้วยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็เริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ <laughs> ผมว่าผมเก็บไปก่อนแล้วกันว่าไอ aromatic ช่างมันนะโอเคเราเก็บหุ่นยนต์ไปก่อนเรามาถึงขั้นตอนที่ว่าเราจะต้องวางสไปโนซอรัสแล้วนะครับเพื่อที่จะย้ายมาที่เจ้า แอปเปิลยักษ์เมเปิลยักษ์เราอันนี้อันเดียวแล้วนะมา ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นอันแรกเลยกุญแจนะครับแล้วก็ตัวสไปโนซอรัสนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ1ตัวแล้วก็ปลาหมึกนะครับเราต้องใช้ปลาหมึกแน่นอนนะเราเตรียมของครบแล้วนะครับมาผมจะทำการล็อกอันใหญ่เลยนะครับอันใหญ่ที่มีแล้วก็น่าจะเป็น ช่างมันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมารวมที่อันใหญ่อันเดียวนะเราก็ล็อกไปเลยโอเคเราก็ทำการวางปลาหมึกไปเลย1ตัว2 3 4 5 6 7ตัวนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือสไปโนซอรัสก็คือ8นี่วางไปเลย8ตัวโอเคนะครับหลังจากนี้ก็คือรอแค่ให้ปลาหมึกหรือว่าสไปโนซอรัสนะครับทำการ Copy skill ไปให้ Maple Apple ยักษ์เราเลยให้หมดเลยนะแบบว่าก๊อปไปจนแบบว่าไม่เหลือเลยสักอย่างเลยนะนี่ ก็แต่ละอย่างนี่ก็จะมีของแถมมาโดยที่ผมไม่ได้ทำเองก็จะมีเซรามิกนะครับที่เป็นของแถมนะแล้วก็ monolith ของแถม แล้วก็อะไรอีก Sunrise Clay ใช่แค่นี้แหละเนาะเป็นของแถมให้คลิปนี้เรานะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยืนรอตรงนี้แหละนะครับยืนรอตรงป้ายนี้เพื่อให้มันทำการแพร่ mutation เลยมุมไหนสวยวะอ๋อกลับมากันต่อคือโดนย้ายไปหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรเหลือโอเคเดี๋ยวเรามาดูอะไรเรามาดูนะครับว่าไอ้ลูกใหญ่นี้จะมีอะไรบ้างนะเราปลดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ทำการ ดูสิโอ้โหมีพาราดิซอลด้วยเหรอโอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหมที่เป็นแบบใหม่น่าจะไม่มียังมีสถานะที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับอย่างเช่น Frozen ช็อกโกแลตสายฟ้าแล้วก็ Cloud Touch นี่ยังไม่มีเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำเลยโดยการใช้สเปรย์นี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะผมจะทำการฉีดไปก่อน1ทีเปิดไปสายฟ้า Cloud Touch ชิวนี่กลายเป็น Frozen แล้วและสถานะทั้งหมดที่มีตอนนี้จะมี Rainbow Meteoric Chocolate Choc Butlit Spaghetti Winstuck Paradisal Honey Gate Frozen Corrupt Disco Moonlit Oil Cloud Touch Tranquil Harmony Chakra Static Ceramic Pollinate และ Zombify นะครับน่าจะครบแล้วใช่ไหมน่าจะครบแล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเก็บไปเลยนะครับฟึบเรียบร้อยเราได้มาแล้วอุ้ย ทำไมออร่ามันแผ่ได้ขนาดนี้นี่ลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่ออร่าเนี่ยรู้สึกว่าจะรุนแรงมากนะทุกคนเดี๋ยวผมถือให้ดูตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันก่อนนะครับว่าลูกนี้นี่จะอยู่ที่เท่าไหร่นะมาบเขาให้เช็คราคาหน่อยอยู่ที่4ล้านละเท่าไหร่นะ4แสนล้าน4แสนเออช่างมันเดี๋ยวทุกคนผมว่าทุกคนรู้นะครับว่ามันเท่าไหร่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำผลอะไรต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์และกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย